Happy New Year ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ ขอตัวไปเล่นสกีก่อนค่ะ สวัสดีปีไก่ค่ะ ขอให้ไก่ทอดจงเจริญนะคะ โอเค สวัสดีปีไข่ค่ะท่านผู้ชม เอ้ยไม่ใช่ สวัสดีปีไก่ เอ้ยไม่ใช่ สวัสดีปีใหม่ เอ้ยไม่ใช่ เอ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะหนาวมาก สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะท่านผู้ชม Happy New Year ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ รับเกิดหนาวมันค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ Happy New Year สวัสดีปีไก่ค่ะ ขอให้ทุกคนกินไก่ทอดจงเจริญอย่างอร่อยอร่อยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ มีเงินเยอะๆจะได้เอาไปซื้อไก่ค่ะ สวัสดีปีไก่ค่ะ ขอให้รวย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 ซุปเปอร์มาร์เก็ต Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่มากๆนะคะท่านผู้ชม Happy New Year ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามเด็กจิ๋วมาตลอด บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบาย